วันนี้ฉันและ George พักจากการถ่ายทำสารคดีค่ะ ก็เลยคิดว่าเราจะออกไปหาเมนู local ทานอร่อยๆ โพสต์ลงบน LINE TIMELINE อวดให้โลกรู้ ใครรู้แล้ว <laughs> ถ่ายภาพมาอวดกันบ้างนะคะฉันอยากฟินกับพวกคุณนะมอริส เร็วเข้า การลงพื้นที่ทำสารคดีแต่ละครั้งทำให้ฉันและ George นั้นใช้ร่างกายเปลืองมากเลยนะคะ นักโภชนาการส่วนตัวจึงแนะนำให้เราทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ด้วยแหละค่ะ Help me George วันนี้ฉันและ George จึงอยากจะพาทุกคนไปทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ห้า เมนูง่ายๆ เป็นเมนู local ตามมาเลยค่ะ ไปไหมลูก กุ๊ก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 
กินอะไรคะ
อ๋อ เอาเตาค่ะ
อ่ะเตาขายไม่ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอเป็น chicken หนึ่งไม้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อ chicken ass อร่อยมากเลยค่ะอาหารหมู่หนึ่งของฉันในวันนี้มอบให้กับ chicken in my หีบค่ะ Cheers ค่ะ การทำงานหนักตลอดหลายปีทำให้ฉันและ George จำเป็นที่จะต้องเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย เราจะต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทุกๆส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นไปเพิ่มโปรตีนกันดีกว่าค่ะ อาหารหมู่นี้ก็เป็นอาหารที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารประเภทแลบและประเภทซุปโอ้ขอบคุณมากค่ะคุณสมันธาซดซุปร้อนๆระหว่างที่หิมะกำลังตกอยู่ข้างนอก ฉันคิดถึงบรรยากาศแบบแคนาดามากเลย หมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่อง buffalo ค่ะ ให้ผลผลิตที่เป็นโมซาเรลล่าชีส อืมคงไม่มี noodle ร้านไหนที่อร่อยมากไปกว่าหมู่สี่อีกแล้วค่ะ อาหารหมู่ต่อไปของเรานะคะ นั่นก็คือพาสต้าอาหารอิตาเลียนนั่นเองค่ะ เจ้าพาสต้าเป็นอาหารที่ชาวอิตาเลียนพิถีพิถันทำนะคะ โดยเฉพาะการใส่ใจในเส้นพาสต้าและซอสซูโก้ที่ค่อนข้างนัวเข้มข้น อุดมไปด้วยแคลเซียมจากปลาทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เอาละมาทานพาสต้าด้วยกันค่ะ
โอ้ย อร่อยมากเลยว่ะโอ้ย
อาหารในหมู่ต่อไปนะคะเป็นอาหารที่จะช่วยเพิ่มความซีสให้กับร่างกาย เราจะได้ขับเหงื่อออกมาไปกันเลยค่ะ ประตูเปิดอยู่นี่หว่าไม่ได้ทานเมนูนี้นานมากเลยค่ะ George โอ้ให้ตายเถอะ อืมละลายในปากอะว้าว ดูสิหอยแครงตัวโตๆจากบูดาเปสต์ค่ะ
A few moments later.
โอ้แมงบ้งขนเต็มเลย เห็นไหมคะว่าการกินอาหารให้ครบห้าหมู่นั้นไม่ยากเลย ฉันออกโรงแรมมาตั้งแต่หกโมงเช้า ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วเรียบร้อย เราทานอาหารกันครบห้าหมู่ห้าเมนู local ฉันถ่ายรูปไปทำไมเยอะแยะน่ะเหรอ จะคุยกับใครเนี่ย ฉันก็เอาไปลง LINE TIMELINE นะสิคะ แชร์เมนูสุดโปรดให้ทุกคนได้ฟิน เผื่อหลายๆ คนอยากจะตามมากินให้ยั่วน้ำลาย อย่าลืมแชร์มาด้วยนะ ฉันอยากรู้ว่าพวกคุณไปกินอะไรมา อุ๊บซิปฉันรูดลงอัตโนมัตินะคะ สงสัยกินเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันก็มีรูปลง LINE TIMELINE
ไม่ว่าคุณจะกินอะไร อย่าลืมแชร์ภาพอาหารยั่วน้ำลาย มาโพสต์บน LINE TImeline นะคะ เพราะตอนนี้เขามีกิจกรรม LINE Timeline Creator Challenge เปิดโอกาสให้ content creator รุ่นใหม่ ได้สนุกกับการโพสต์ภาพ สี่ เดือน สี่ หัวข้อ ลุ้นรางวัลรวม สามแสน บาท แค่โพสต์ภาพลง LINE TImeline ไม่แน่ คุณก็อาจเป็นผู้โชคดี
โอ้ นี่เธอจะขอพูดบ้าง ฉันไม่เคยมีความสนุกกับการแชร์ภาพและกินอิ่มขนาดนี้มาก่อนเลยอะ <laughs>